คุณออโต้ก็พาแกเดินเข้าบ้าน
ครับ
ซึ่งสิ่งแรกพี่แจ๊คที่ ทั้งสองคนเห็นนะครับตอนที่เข้าไปในบ้านเนี่ย มันมีเหมือนเป็นประติมากรรมหรืออะไรสักอย่างอ่ะ ผมอธิบายประมาณว่าเหมือนกับเป็นปราสาทของญี่ปุ่นรวมกับศาลไทยบ้านเรา
อืม อืม
แต่ทำมาจากแกะสลักมาจากหินสีดำๆครับซึ่งคุณออโต้บอกกับทั้งสองคนว่า
ครับ
มันเรียกว่าเทวาลัยย่อหรือว่าเทวาลัยจำลอง
อืม
เนื่องจากว่าคุณคนฮินดูบาหลีเนี่ยครับเขามีความเชื่อว่าเขาจำเป็นจะต้องเหมือนกับสังเวยแล้วก็เคารพเทพเจ้าอ่ะ หนึ่งวันเนี่ยจะต้องเคารพสามเวลาเช้ากลางวันเย็น
อืม
แต่การที่จะไปที่เทวาลัยต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างไกลเนื่องจากตัวถนนหนทางที่บาหลีเนี่ยไม่ค่อยได้ดีอะไรเหมือนบ้านเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยมีการสร้างเทวาลัยไว้แต่ละบ้านแต่ละครอบครัวก็จะมีเทวาลัยอยู่เงี้ย
อ๋อ เออ
มันเป็นเทวาลัยของตัวของครอบครัวของเขา